วันนี้ energy มาแรงนิดนึงไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ใช่ไหมคะ นี่ แต่ตอนไปฮ่องกงอ่ะไปทุกที่คือเจอ Pop Mart เหมือนแบบไปที่ไหนก็เจออะทุกคน อันนี้เป็นกล่องสุ่ม 400%นะ super secret หรือ secret ก็อยากได้แต่ก็กลัวนิด ๆ ว่า 2 ตัวเนี้ยที่ซื้อมาจากร้านเดียวกันจะไม่ซ้ำใช่ไหม <laughs> ถ้าซ้ำคือแจ็คพอตเลยนะทุกคนแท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 นลุ้นไปกับคุณแม่นะคะทุกคน ถ้าเปิดมาสีส้มๆเหมือนกันนี่ฉันหวั่นใจแล้วนะทุกคนนี่ไง เฮ้ย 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 สีม่วง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราจะได้ออด้าโอ้เป็นตัวสีม่วง เธอใจเย็นลูก <laughs> อ้อเธอ ทำไมมันเป็นสีเนี้ย อ้าว เฮ้ย เราซื้อสีนี้เหรอทุกคน เฮ้ย ทำไมเป็นอันเนี้ย ไม่ใช่ลายสีดำนี่ อ้าว ตะลึงไปอีกทุกคน <laughs> ทำไมนี่มันมาเป็นสีดำมาทุกคน เดี๋ยว อันนี้ช็อกนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันตะลึงมากนะ ตอนนี้คือฉันตะลึงอยู่ว่าแบบ คือฉันก็ไม่ได้ชอบตัวนี้ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้สิอันนี้จับไม่ได้มันเหม็นด้วยนะ อยากได้ตัวสีน้ำตาล ช่วยแม่ด้วย สวัสดีค่ะ ทุกคน พบกับจุ๊บจางคุณแม่สวยปังสุดฮาอารมณ์ดีฮ่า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 ทุกคน วันนี้นะคะจะเป็น EP แกะกล่อง วันนี้ energy มาแรงนิดนึงไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ใช่ไหมคะ นี่และนี่ก็คือน้องเอซี่ป้าปานะคะพ่อเจของเรานั่นเองวันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน ขอบอกก่อนว่าอันเนี้ยที่จะมาแกะกล่องวันนี้คือไม่ใช่ art toy ธรรมดา เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันเป็น art toy ที่เราอะซื้อมาจากต่างประเทศจริงๆหิ้วมาเอง เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยตอนทริปไปเที่ยวญี่ปุ่น เราก็ไปเจอ Pop Mart ไปเที่ยวฮ่องกงก็เจอ Pop Mart แล้วอยากจะเมาท์มอยมากทุกคนคือใครเป็นสาวก Pop Mart อะคือการไปแบบไปเจอร้าน Pop Mart ที่นู่นอะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฮ่องกงอะไรเงี้ยมันคือสวรรค์มากเธอ คือญี่ปุ่นอะเราเจอที่ห้าง Diver City ใช่ป่ะ ว่าเจ๋งแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนไปฮ่องกงอ่ะไปทุกที่คือเจอ Pop Mart เหมือนแบบไปที่ไหนก็เจอทุกคน ซึ่งแบบแม่ตื่นเต้นมากเพราะว่าคือเราอ่ะก็ชอบ Pop Mart ใช่ป่ะแต่เสียดายอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถหิ้วมาได้เยอะก็คือเลยแบบเหมือนหิ้วเป็นที่ระลึกซะแบบอ่ะอย่างอันนี้สองอันเนี้ยสองกล่องเนี้ยได้มาจากญี่ปุ่นสองกล่องนี้มาได้มาจากฮ่องกงแล้วก็คือแบบโอ้โหมันร้ารานตามากทุกคน และทุกคนก็อย่าลืมไปดูคลิป ASICS in Japan 3 EP ของเรา และตอนนี้ก็กำลังจะลง ASICS in ฮ่องก ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันทีหลังขอบอกกันว่าตอนไปซื้อพวกนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยคือไปแล้วก็เจอแล้วก็แบบอยากซื้อแล้วก็ดูราคาแค่นิดหน่อยจำราคาเป๊ะๆไม่ได้อันนี้เราจะมาแกะอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเก็บ 2 อันนี้ก่อน อันเนี้ยมันเป็นคอลเลคชันที่เป็น Planet Series ใช่ป่ะ เป็น Planet Series ทุกคน คือเขาว่าจะเป็นกล่องสุ่ม 400% ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าในกล่องนี้เราจะได้ตัวอะไร คือมันจะมีทั้งหมด 6 ตัว คือเป็น Planet Series ก็คือจะเป็นเหมือนว่าดวงดาวอะไรเงี้ย ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาอ่ะจะมี Secret เนี่ยรู้สึกจะเป็นยูเรนัส ถ้าเป็นตัว Super Secret อ่ะ มันคือตัว Earth ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้ตัวไหนอ๋อขอเมานิดนึง ไม่รู้ว่าฉันโดนร้านค้าหลอกหรือเปล่า ตอนฉันไปที่เนี่ยที่ห้องที่ญี่ปุ่นแม่ก็เห็นอ่ะเขาตั้งอันเนี้ย2กล่อง เราก็คิดว่าคงเป็น2กล่องสุดท้าย เราก็ถามเขาว่า เอ้ย มีกี่กล่องเขาก็บอกนี่เท่าที่อยู่เห็น2กล่อง เราก็แบบคุยกับป๊าว่าตอนแรกจะเอาอันเดียวเพราะว่ามันลำบากไงเพราะเรามีลูกด้วยใช่ป่ะของเราก็เยอะอยู่แล้วแบบจะหิ้ว2กล่องอะไรเงี้ยป๊าก็แบบเออหิ้วได้แหละเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วซื้อไปเลยละกันซื้อไปละกันจ้าฉันก็ถามเขาเนี่ยว่าเออมีแค่2กล่องนี้หรอนู่นเนี่ยไม่รู้ว่าฉันเข้าใจผิดหรือว่าเขาหลอกฉันหรือยังไง <laughs> อ่ะเราก็จัดการซื้อรู้สึกอันเนี้ยตกอันละประมาณ 4,000 กว่าบาทปะที่ญี่ปุ่นหลังหัก tax แล้ว4 ปลายๆเออประมาณ 5,000 คือ4 ปลายๆเกือบอ่ะตีสัก 5,000 ละกันก็ได้มาประมาณนี้ก็คือ tax refund แล้วเหลือประมาณ 5,000 อ่ะประมาณนี้ใช่ปะทีนี้พอหลังจากที่เราหอบหิ้ว2กล่องนี้ออกมาทุกคนฉันก็หันไปอีกรอบหนึ่งจะไปถ่ายรูปเขาก็เอากล่องนี้ขึ้นมาตั้งใหม่จ้ะ ฉันก็แบบโอเคมันไม่ใช่2กล่องสุดท้าย <laughs> ตอนนั้นก็แบบหรือเราต้องไปซื้ออีกอ่ะแต่มันหิ้วไม่ได้แล้วโอเคโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูซีรีส์ Planet คือเอาจริงๆแค่กล่องก็สวยแล้วโอ้ครับอันนี้ก็เป็นอีกของฝากนึงนะไปซื้อที่ Gundam Base นะจ๊ะก็คือห้างเดียวกับที่ไปเจอตัว Planet Series อ่ะเดี๋ยวให้ดู detail กล่องก่อนนี่เขาก็จะเป็นแบบว่าอันนี้เป็นกล่องสุ่ม 400% นะเป็น Molly Planet Series 400% นะนี่ดูกล่องก่อนนี่ คือกล่องคือดีแค่กล่องก็คือสวยแล้วทุกคนนี่อันนี้ตัวที่เราจะอาจจะเจอได้คือมีจูปิเตอร์ Saturn Venus Neptune Mars Mercury ส่วนอย่างที่บอก Secret อ่ะมันคือตัว Uranus แล้วก็ Super Secret คือ Earth เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนตอนเนี้ย Super Secret หรือ Secret ก็อยากได้แต่ก็กลัวนิดๆว่า 2 ตัวเนี้ยที่ซื้อมาจากร้านเดียวกันจะไม่ซ้ำใช่ไหม <laughs> ถ้าซ้ำคือแจ็คพอตเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลยคือถ้าซ้ำนี่คือแบบฉันอุตส่าห์หอบหิ้วมาจาก Japan แล้วมาซ้ำอย่างนี้มันไม่ได้นะทุกคนสิกว่าซ้ำไหม สิกตื่นเต้นไหมโอ้ลุ้นมากเลยแกะเลยหุยแต่แบบแค่กล่องก็คือสวยแล้วว่ะทุกคนเนี่ย คือกล่องแบบก็ดีงามแล้วอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยเราจะได้ตัวไหนตึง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 ก็มี certificate เหมือนเดิมสิกว่าเราจะได้ตัวไหนว้ายสีส้มๆมาแล้วนะตัวแรกหรือเปล่าแทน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 ลุ้นไปกับคุณแม่นะคะทุกคนเห็นแล้วว่าเราได้ตัวอะไร เราได้ตัวแรกจริงๆด้วยทุกค นโอ้อันนี้เขามาเป็นแบบไม่ใช่ถุงแบบที่เราเคยได้นะ มันเป็นถุงผ้าว้าวได้ตัวไหนทายกันดึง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 น้องมาแล้ว นี่ตัวจูปิเตอร์ oh my god จูปิเตอร์คือดาวอะไรทุกคนจูปิเตอร์คือดาวอะไรทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วแบบน้องน่ารักดูดิน้องมีความสะเก็ดดาวแบบสะเก็ดดาวอุ้ยนางแบบเหมือนเดิมทุกอย่างคือแบบ detail ดีเหมือนเดิม นี่เลยน่ารักดูดิน้องมอลลี่จูปิเตอร์โอ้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 ยดูดิมีความแบบ detail เขามีสะเก็ดดาวแบบว่าเฮ้ยมันสวยมากทุกคนนี่สิกตะลึงไปเลย นี่แล้วก็ปืนนะโอ้ยปืนยังมีความแบบสะเก็ดดาวอ่ะทุกคนแบบว่ากากเพชรอะไรอย่างงี้เดี๋ยวใส่ในมือน้องนะ น้องจูปิเตอร์น่ารักไหมคะ จิตตะลึงอยู่ครับ
และสำหรับกล่องแรก ไว้ฉันลืมวิธีการแกะทุกคน <laughs> ขออภัยตื่นเต้นจัด
ไม่ใช่
ใช่สิ
ไม่ใช่
อะไรอะ สิ อ๋อ
ใช่วางข้างล่าง
อ๋อ เนี่ยเหรอ ไม่ใช่อันนี้หนักกว่าฉัน <laughs> ไม่ใช่สิทุกคน มันจะเป็นการซ้อนกันไปอย่างนี้
นี่ตอนนี้แหละถูกแล้ว
ไหนเนี่ย
นี่แหละ
ไม่อ๋อใช่ <laughs> ตีกันตั้งแต่แกะกล่อง
มันเหมือนอันอื่นนั่นแหละ
ได้อันนี้โอเคโอเคโอเคอ่ะเราเก็บกล่องก่อน อันนี้ certificate แล้วก็ต้องเอาออกมานะทุกคนอ่ะโอเคโอเคโอเคไปก่อนนี่ก็คือน้อง
จูปิเตอร์โอเค มากล่องต่อไปกันดูซิเราจะได้อะไรอ่ะทุกคนแม่จะได้แบบ secret หรือ super secret ไหมสิกว่าแม่จะได้ไหมแล้วเราต้องไปตามให้ครบทุกตัวซึ่งลุ้นอีกว่า <laughs> ซ้ำไหมมันเป็นซีรีส์ที่ตื่นเต้นมากนะตอนนี้แม่เริ่มตื่นเต้นแล้วว่าในร้านเนี้ย จะหลอกดาวฉันหรือเปล่าเพราะมันคือกล่องสุ่มแต่ป๊าบอกว่าโอ๊ยไม่หรอกเขามาเป็นล็อตใหญ่ <laughs> ถ้าเปิดมาสีส้มๆเหมือนกันนี่ฉันหวั่นใจแล้วนะทุกคนนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสีม่วงอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราจะได้ออด้าโอ้เป็นตัวสีม่วง อ๋อ
ตัวอื่นด้วยเปล่า
มันมีเมอร์คิวรีด้วยอ่ะอ๋อไม่มันมีเนปจูนด้วยโหแต่ก็สีม่วงอ่ะฉันตื่นเต้นแล้ว <laughs> ตัวอะไรโอ้ย
ไม่ซ้ำก็ดีละ
<laughs> พ่อว่าตอนนี้เป็นห่วงการซ้ำมากกว่าคือลุ้นว่าซ้ำ <laughs> โอ้ยก็คือตอนนี้ไม่ซ้ำก็คือสบายใจละฉันตกใจได้ยังฉันนึกว่าเราจะได้ตัว super secret ฉันเห็นแล้วเฮ้ยเราแบบได้เหมือนได้เรียงกันมาเลยอะทุกคนแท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 นดึงดึง โอ้โห เนปจู นเนปจูนเธอแคปซูลเนปจูนคือสวยมาก เฮ้ยคือ detail ดีมาก นี่ดูดิ น้องก็มีความสะเก็ดดาวเหมือนเดิม ตายแล้วสรุปคอนี้มันรอดอ่ะเฮ้ย แล้วอีก 4 5 6 ตัวที่เราจะต้องซื้อทุกคน และแต่เราก็ต้องลุ้นนะว่ามันจะซ้ำไหมดูดิน้องน่ารักมาก detail น้องคือแบบสุดๆอ่ะสุดๆตายแล้วน้องน่ารักมากดูดิแบบมีความแบบเหมือนใส่แบบถุงมืออะโอ้ดูดิน่ารักอ่ะ โอ้ยตายแล้วเธอสรุปก็คือเราประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งเอาปืนน่ารักก็คือเราได้ตัวไม่ซ้ำนะจ๊ะดีใจกับแม่ด้วยทุกคน โอเค และตัว Planet Series 400%เราก็ได้ตัวจูปิเตอร์และเนปจูนน้องน่ารักไหมล่ะ ก็คือน้องมีความดีงามพระราม 8 90 นะ โอเคค่ะ นี่ ไปต่อกันทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราฝากน้องจูปิเตอร์และน้องเนปจูนไว้ข้างๆตรงนี้ก่อน คือแบบดีงามมาก มาดูตัวต่อไปอยากดูตัวไหนก่อนอ่ะตัวนี้ก่อนละกันกล่องใหญ่แต่ทุกคนคงเห็นแล้วแหละ ตัวเนี้ยไปเห็นก็สะดุดเหมือนกัน แล้วก็แบบป๊าก็ชอบเหมือนกัน อันนี้ได้ที่ฮ่องกงจำที่ห้าง K11 K11 ฮ่องกง อันนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นนะว่ามันคืออะไรแล้วใช่ปะแต่บอกก่อนว่าตัวเนี้ยอ๋อเราลืมตัวเนี้ยมันไม่ใช่มาตัวเดียวทุกคน การที่จะซื้อตัวดีมูตัวนี้ได้ทุกคนรู้หมดเลยคือดีมูอ่ะการที่เราจะซื้อตัวนี้ได้ เราจะต้องซื้อดีมูคอไหนก็ได้ใช่ปะ2กล่องต้องซื้อกล่องสุ่มดีมูกล่องเล็กก่อน2กล่องถึงจะได้กล่องใหญ่อ่ะเดี๋ยวขอแม่ขอตัวไปหยิบแป๊บหนึ่งโอเค ทุกคนแม่กลับมาแล้ว พร้อมกับอีกหลาย ๆ อย่างลืมไปว่าเรายังมีอีกหลายอย่างนี่ เราก็เลยเลือกคอนี้มา เพราะว่าเรายังไม่เคยมีดีมูคอนี้ นี่คือกล่องเล็กก็คือเขาบอกว่าต้องซื้อดีมูกล่องเล็กก่อน2กล่องก็คือเราก็เลยเลือกซื้อเป็นคอนี้มาเป็นคอคริสต์มาสปะคือเรายังไม่เคยมี คือซื้อ2อันนี้ก่อนเว้ย ถึงจะซื้อตัวใหญ่ได้เดี๋ยวเราค่อยแกะกล่องเล็กไหมไหนๆเราก็เปิดกล่องใหญ่ละไหนสิแม่ขอเปิดมาสิ่งช่วยเปิดเหรอดึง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 ได้ Dimoo World ว้าวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เรากำลังนั่ง
นั่นผมคืออลังการมากนะ แค่กล่องเดียวคือแบบกันกระแทกเขามาดีมากเดี๋ยวก่อนหมดแล้วใช่ปะเขาไม่มี certificate นะจ๊ะอันนี้ <laughs> เขามีนี่เลยพรมอลาดินมาปาบอกเรามาดูก่อนมาเปิดดูทุกคนแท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 นอันนี้มาเป็นถุงปกติแล้วนะเฮ้ยนี่ มันคือน้องดีมูแมวกวักนำโชคแล้วก็วางบนแผ่นพรมของเขานี่เลยคืออันเนี้ยที่ซื้อมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย ร้านค้าเราร้านเราควรจะมีหรือเปล่านะมันคือแมวกวัก นี่เดี๋ยวมาเป็นน้องดีมูแล้วก็ถือปลาทองคำด้วยส่วนอักษรจีนนี่อ่านว่าอะไรแม่ก็อ่านไม่ออก มันคือปลาทองคำนี่มือเขาแบบมีความแกว่งโอ้เป็นมือกวักแมวกวักจริงๆ เป็นดีมูกวักจริงๆอันนี้ โอเคแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งอัน อันนี้จำราคาไม่ได้แต่ว่ามันถูกแหละ แต่ว่าคือกว่ามันไม่ได้มันมาง่ายๆไงมันต้องซื้อประมาณ 7,000 แต่ว่าคือต้องซื้อ 2 ตัวนี้มาด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราแกะกล่องเล็กไปเลยไหมดูว่าเราจะได้อะไรโอ้สิกระวังลูกแทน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 ดูทุกคนหุ้ยแต่คอนี้เอาจริงแม่ไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างอ๋อเราซื้อมาอันนี้มันไม่เป็นตัวเพิ่งรู้ก็คือมันเป็นคอแบบเหมือนกรอบรูปเรานึกว่าแบบเราจะซื้อมาเป็นตัวทุกคนอ๋อเราได้ตัวนี้เขาบอกก็คือไม่ใช่ secret นะเป็น1ใน6เฉยๆก็คือนี่3ตัวนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวดูอันต่อไปก่อนโถนึกว่าจะได้แบบตัว secret อะไรอย่างงี้ไม่มันคือตัว Receive for Wonder มาแกะกัน นี่ Merry Everyday Christmas Christmas โอเคเดี๋ยวแม่เก็บก่อนนะ และนี่คือน้องดีมูแม่กวักนำโชคทุกคน โอเค อันต่อไป อันนี้อันนี้ทุกคนเห็นแล้ว อันนี้เป็นยังไม่บอกละกัน เผื่อบางคนยังไม่รู้เอาให้เห็นกันข้างในไปเลย สาวกอันนี้ก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร โอเค นี่น้องก็มี Certificate ของ Pop Mart เหมือนเดิมแทนแทนแทนนี่ใจเย็นลูก <laughs> ตื่นเต้นกว่าแม่ก็คือลูกแทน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 อันนี้ด้วยมาเป็นถุงเนาะซีรีส์เมื่อกี้คือมาเป็นผ้าคือดีมากทุกคนอ๋อเธอทำไมมันเป็นสีเนี้ยอ้าวเฮ้ยเราซื้อสีนี้เหรอทุกคนเฮ้ยทำไมเป็นอันเนี้ย <laughs> โทษทุกคนเกิดการตะลึงเล็กน้อยว่าเราซื้อผิดเหรอจริงๆเราซื้อตัวที่มันเป็น ไม่ใช่ลายสีดำนี่อ้าวตะลึงไปอีกทุกคน <laughs> เอาจริงๆตอนนั้นที่แม่ซื้อมามันคือรุ่นอะไรนะชองมิเชลบาสเกียสที่มันเป็นแบบว่าอะไรอะสีไม้ๆอะทำไมนี่มันมาเป็นสีดำอะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ช็อกนะช็อกว่าแบบซื้อผิดตัว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แต่ว่ามันหรือมันสุ่มเหมือนกันเหรอไม่แต่ว่ามันคือรุ่นเดียวกันคืออ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคำว่าเนี่ยชองมิเชลบาสเกียสถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะทุกคนอันนี้เขาเป็นชื่อศิลปินเป็นศิลปินอัจฉริยะนะในยุค 80 แล้วก็เป็น street art ชื่อดังคือเขาอะ คอของเขาอะชื่อเนี้ยเหมือนกับเขาเอามารังสรรค์ผลงานของเขา กับ Pop Mart ก็คือเหมือนเอาผลงานศิลปะเขาเอามาออกแบบกับ Pop Mart แต่ว่าเอาจริงๆคืออันนี้ขออภัยแม่ไม่รู้จริงๆว่าเขามีหลายแบบหลายรุ่น แต่จริงๆรุ่นที่เราจะซื้ออ่ะคือมันเป็นรุ่นไม้อ่ะทุกคนคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นนี่รุ่นนี้อ๋อเขามีสองรุ่นตายแล้วแล้วคืออะไรก็คือกล่องสุ่มเหมือนกันเหรอแต่เราซื้อตัวนี้ทำไมได้ตัวนี้อ่ะเอ้ยไม่ใช่ฉันชี้ให้เขาดูเลยตายแล้วทุกคนก็คือเนี่ยจริงๆแม่จะซื้อตัวสีน้ำตาลตัวนี้เห็นปะอ๋อแต่มันออกมาเป็นตัวสีดำอ่ะมันคือตัว 02 คือแม่จะซื้อ 01ทำไมเราได้ตัวสีดำอ่ะเอาจริงอันนี้ไม่รู้จริงๆใครรู้บอกว่าคือมันสุ่มเหรอสุ่มหรือไม่นะเพราะไม่มันต้องสุ่มป่ะเพราะว่าถ้ามันไม่สุ่มอ่ะมันจะชี้ให้เรา คือหมายถึงว่ามันก็จะบอกเลยแล้วว่าตัวกล่องเนี้ยคือตัวไหนหมายถึงว่าเหมือนที่เราซื้อตัวอื่นมาใช่ไม่รู้แต่ว่าหมายถึงจากที่เราเนี่ยอย่างที่เราซื้อข้างหลังเนี้ยมันก็จะเป็นรูปเดียวเลยว่าเป็นมิกกี้หรือเป็นมินนี่ แต่อันเนี้ยคือมันเหมือนมันขึ้นมา2อันก็คือเหมือนในเนี่ยเนปจูนอะที่พอกล่องสุ่มปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบว่ามี6ตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยหรือเปล่าสุ่มเหรอ งงนะแต่ฉันได้สีดำมาเธอทำไงดี ฉันต้องไปซื้อสีน้ำตาล พระเจ้าช่วยกล้วยตากทอดแกะดีไหมอ่ะจะแกะไหมซื้อมาแล้วคงต้องเอาแล้วแหละแต่ว่าแกะยังไงก่อนอยู่ดีฉันก็ได้02หรือมันสุ่มจริงๆเพราะตอนที่เราไปชี้อ่ะเราไปชี้ตัวสีเหลืองนะลืมดูดิสติแตกหมดแล้วเนี่ยนี่สรุปเราได้ตัวนี้มาเป็นตัว Skullpanda ชองเชลบาสเกียสเป็นตัว002ทุกคนนี่
จริงๆแล้วน้องตัวสีดำคือ secret หายากมากแต่แม่ไม่รู้555งงเลย
ฉันตะลึงมากนะตอนนี้คือฉันตะลึงอยู่ว่าแบบคือฉันก็ไม่ได้ชอบตัวนี้แล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวสิอันนี้จับไม่ได้มันเหม็นด้วยนะคืออะไรอ่ะแล้วแบบในเน็ตอ่ะก็ไม่เห็นมีตัวนี้ด้วยนะมันขึ้นแต่ตัวสีน้ำตาลอ่ะใครรู้ช่วยบอกแม่ด้วยว่านี้มันสุ่มหรออะไรเงี้ยอ่ะโอเคทุกคนนั่นคือตัวนี้ ขออนุญาตดู certificate เพื่อนนิดนึงเธออันนี้คือแบบ shot feel หนักมากอยากได้ตัวสีน้ำตาลช่วยแม่ด้วย ก็คือเป็นภาระฉันจะนี่ไงจริงด้วยมันคือชองมิเชลบาสเกีย002สรุป ฉันได้002ฉันจะซื้อ001ตายแล้วตายแล้วสิกำไงเดีย ต้องไปซื้อ001แล้วทุกคนโอเคไม่เป็นไรเกิดเรื่องช็อกขึ้นมานิดหน่อยช็อก cinema งงเลยแม่งงเลยตอนนี้ไม่เป็นไรทุกคนตั้งสติกลับมาก่อนเดี๋ยวมาดูมีอะไรอีกนี่อ๋อแม่เห็นอันเนี้ยมันเขียนว่าเป็น Molly Exclusive เขาบอกเป็น Limited Edition ทุกคน ก็คือตัวนี้ Limited Edition Molly จบการศึกษานะจ๊ะ ก็น่ารักอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แม่ซื้อมาแล้วก็ มีอันนี้น่ารักมากเลยทุกคนดูดิมันเป็นเหมือนกระเป๋าใส่เหรียญอะดูดิน้องดิโม เดี๋ยวลองแกะนี่ดูดิเป็นกระเป๋าที่น่ารักมากเลยเป็นกระเป๋า นี่ไงเป็นกระเป๋าแบบใส่เหรียญได้จริงนะข้างในเป็นพวงกุญแจก็ได้ก็คือห้อยแล้วก็ไว้ใส่เหรียญใส่อะไรก็ได้แต่อันสุดท้ายเอาจริงๆอันสุดท้ายคือฉันชอบมากแล้วเหลือแค่ตัวโชว์ทุกคนแม่ชอบมากอันนี้ซื้อเลยต้องซื้อโดยด่วนมันเป็นตัวโชว์มันก็เลยมีการแกะกล่องมาแล้วไม่ตอนนั้นที่เราไปซื้อเธอก็เห็นจำได้ป่ะที่ฉันไปชี้ให้เขาดูเพราะตัวโชว์มันคือตัวสี เหลืองมา ทุกคน <laughs> แม่ก็กำลังเว่นเวอร์วาวอนอยู่ว้ายนี่อันนี้น่ารักมากทุกคนมันแบบดูดิ มันคือน้องฮาชิปูปู ฮาชิปูปูของแม่ แล้วคือฮาชิปูปูอันเนี้ยมันมีความพิเศษก็คือเขามีชุดใส่นะเป็นแบบนี้เป็น Merry Christmas แล้วก็มีชุดใส่แล้วที่แม่ซื้อเลยที่ชอบอย่างคือนี่เลยนางมีสายคล้องมาแบบว่าสะพายเก๋ๆสวยๆอย่างนี้โอเคทุกคนแล้วนี่ก็ไปอ๋อยังไม่หมดนี่ ก็คือเราอ่ะไปดูกันดั้มตัวใหญ่ที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะเราก็เลยไปได้นี่มากันดั้มเบดอันเนี้ยเขาเป็นเหมือนตุ๊กตาหมีเขาบอกว่า Welcome to the Gundam Base มันเป็นเหมือนให้เรามาต่อเนี่ย เอามาเป็นหมีทองเราซื้อทั้งหมีทองและหมีเงินมานะอันนี้ยังไม่ได้ต่อเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอันนี้คือที่เลือกมาคือเป็นของที่ระลึกแล้วก็แบบต่อง่ายๆซื้อกันดั้มมาก็คือต่อไม่เป็นแล้วก็ไม่ได้สาวกกันดั้มขนาดนั้นประมาณนี้นะคะทุกคนและนี่อ่ะวู้ นี่น้องฮาชิปูปูของคุณแม่อุ้ยหันคอได้นะทุกคนดู นี่หันคอได้ ใส่หมวกให้เขาก่อนดูดิแต่น้องน่ารักความ detail ผมคือแบบสีแบบ เทาๆอ่ะน่ารักอ่ะ
ตาน้องกดได้ทุกคน หันได้ด้วย My God เนี่ยจับตาตาหันได้ด้วย เฮ้ย โอ้เกลือกกลิ้งคอก็หันได้
คืออันเนี้ยไม่ได้พังใช่ป่ะที่คอหมุนได้อะ <laughs> ดูดิเรามีการแบบจับตาได้ให้แบบจะตาเหล่ นี่อะจะเป็นฮาชิปูปูตาแบบนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ยนี่หรือจะมองข้างก็ได้มองบนได้ไหมอ่ะโอเคโอเคทุกคนขออนุญาตจบคลิป ขอโทษที่ช็อต feel นิดนึงเพราะว่างงกับน้องตัวนี้จริงๆอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือเป็นผลงานที่ฉันได้มาแบบ002อันนี้ใครรู้อะไรไง ช่วยบอกแม่ด้วยว่ามันคือกล่องสุ่มใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะจำได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้เลยว่าเราอ่ะไปจริงๆแล้วเราก็ไปดูตัวนี้เราไปชี้แล้วเราบอกเขาว่าเอาตัวนี้แล้วเขาก็ไปหยิบมาทุกคนแสดงว่ามันต้องสุ่มแล้วแหละแสดงว่ามันต้องสุ่มจริงๆเพราะว่าคิดเองนะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้คือตัวเนี้ยไม่มีตัวโชว์เลยเข้าใจปะวันนั้นเราไม่มีตัวโชว์เราไปชี้เพราะฉะนั้นเราจะชี้เอาตัวเนี้ยไม่ได้นิดนึงช่วงเนี้ยเขาก็กำลังฮิตน้องอะไรนะลาบูบูวะแม่ก็มีนะไปอ้าวหาลาบูบูไม่เจอทุกคนแม่ไปเจออันนี้แทน อันนี้ก็คือกำลังฮอตฮิตเลยก็คือเป็น Cry Baby X กับ Power Puff Girls เอาจริงๆตอนแรกจะใส่แล้วนะใหญ่ไม่ใช่ปัญหาในการใส่เคสมือถือของคุณแม่แต่ปัญหาคือมันกดปุ่มอันเนี้ยข้างๆไม่ได้เลย ก็คือเราพอเราใส่มือถือไปแล้วอะใหญ่เราไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือเรากด ตรงนี้ไม่ได้ มันแข็งมากจริงๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้อ้อเดี๋ยวมีอะไรนิดนึงก็คือ ไปเที่ยวดิสนีย์ฮ่องกงมาใช่ป่ะ ก็อยากจะเล่าอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะไปซื้อ prop หัวอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกอะที่ญี่ปุ่นอะ ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์แม่ก็ไม่รู้ว่าเขามีแบบนี้ไหมแต่ว่าที่ฮ่องกงแม่ชอบมากคือตัวนี้ คือเราสามารถออกแบบซื้อหัวได้เองเนี่ยดูดิทุกคน ขอรีวิวนิดนึงก็คือมันมีหัวให้เลือกมาก คือจะเลือกแบบทั่วไปที่แบบว่าเขามีก็ได้ แต่พอดีอันเนี้ยแม่เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันใช่ทุกคนก็คือเขาอ่ะก็จะให้ซื้อตัวที่คาดผม1อันอ่ะก็คือเนี่ยเขาก็จะมีที่คาดผมแบบเนี้ยให้1อันแล้วก็ไปซื้อมา แล้วก็เลือกหัวที่เราชอบ คือจะซื้อกี่หัวกี่ตัวก็ได้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบแป๊ะๆอย่างเงี้ย เออเนี่ยเธอมันเก๋นะก็คือเรามีหลายหัวได้อ่ะอันเนี้ยของแม่ก็เลือกแต่จำราคาไม่ได้นะทุกคน อย่างอันเนี้ยที่แม่เลือกมาก็คือจะเป็นหัวแอเรียลใช่ป่ะ จัดสรรเองได้เลย แล้วก็อะไรหัวอะไรเนี่ย duck เป็ด Ducky นี่เขาก็จะมีแบบเหน็บอย่างนี้ แล้วก็นี่อะไรวูดดี้ในเรื่อง Toy Story และอันนี้ก็คือ พี่ดอลลี่ อันนี้ก็คือสิ่งที่แม่เลือกมา โอเคทุกคนนั้นยังไงแม่ก็ขอฝากคลิปด้วยนะ อย่าลืมไปดูคลิปASICS in Japan มีทั้งหมด 3 EP แล้วก็ ASICS in ฮ่องกงก็รู้สึกจะมีอีก 3 EP แต่ว่าตอนนี้เพิ่งออก EP แรก และอีกอย่างหนึ่ง แม่มีรายการใหม่นะทุกคนเกี่ยวกับการเงิน ก็คือการวางแผนการเงินเพื่อลูก อันนี้คือเน้นๆสำหรับเด็กอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากรายการใหม่ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกหรือว่าถึงจะยังไม่มีลูกแต่ว่าก็อยากรู้ค่าใช้จ่ายในการมีบุตรอะไรเงี้ยเนาะว่า คือแบบอันนี้มาแชร์ตามประสบการณ์แม่เลยว่าเฮ้ยการจะมีลูกหนึ่งคนหรือว่าอะไรยังไงลูกหนึ่งคนต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างตั้งแต่มันไม่ใช่ว่าลูกเกิดแล้วค่าใช้จ่ายเกิดนะทุกคนแต่ว่าค่าใช้จ่ายเกิดตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมีลูกอีกและก่อนจะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นแม่มีกูรูผู้รู้นะจ๊ะที่ปรึกษาของคุณแม่นั่นเองเราสองคนก็จะมาช่วยกันแชร์นะควรจะวางแผนการเงินยังไงดีนะกับรายการที่ชื่อว่า Make Money for Baby ทุกคนรายการนี้ก็คงจะ on air ออกแล้วยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยสิ แล้วเดี๋ยวน้องเอซิกจะพาไปเที่ยวไหนพาไปช็อปอะไรที่ไหนอีกแม่ก็จะพามาแชร์นะทุกคนสิกบ๊ายบายพี่ๆเขาก่อนยังไงก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่และน้องเอซิกและก็ป๊าป๊าด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยมีรายการใหม่อะไรยังไงมาอัปเดตเดี๋ยวแม่ก็จะพามารับชมนะเอซิกบ๊ายบายคุณแม่สวัสดีค่ะซิกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไหนไหนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับ